สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ดำเนินช่อง อันทางบ้านผู้ดำเนินช่องก็ฝนตกกันละพี่น้องได้เป็นอาทิตย์ละ กับเพิ่งฟื้นจากเที่ยวสงกรานต์ค่ะพี่น้องก็เลยว่ามาเลาะเบิ่งป่าก่อนนะ สิบ่พ้อเห็ดเผิ้งดำเห็ดเผิ้งดำคือเขาเจ้าเนี่ยบ่ว่าซั่น เพราะว่าทางอื่นเขาเจ้าก็เกิดแล้วพี่น้อง อู้ยเซอร์ไพรส์มากมาดูมาดูพี่น้องค่ะ ขึ้นละบานนี้รอบแรกของปีของผู้ดำเนินจ้า นี่ นี่ดอกนึงพี่น้อง วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบ สิบเจ็ดเมษาพี่น้อง ว้าว มาแล้วพี่น้องจ้า พี่พี่น้องอีกดอกนึง ว้าว ว้าว หาอีกหาอีกพี่น้อง หาอีก อุ้ยอุ้ยพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง นั่นนั่นนั่นดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่งนั่นดอกหนึ่ง คือยังหน่อยอยู่วะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย สิดอกไงอุ้ยนี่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  นี่นี่ ว้าว แต่ดอกคือหน่อยเด้ ดอกนั้นดอกนั้นใหญ่เติบค่ะพี่น้องนั่น โอ้จักดอกหนึ่งสอง สาม ห้าดอกค่ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างทางนั้นนะ นี่สี่ ห้าค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยหมาละวันพี่น้องจ้า พี่น้อง นี่ดอกที่หก ทำไมไม่เห็นเมื่อกี้หัวเขียวๆนะ ดอกที่หกค่ะพี่น้อง โอ้ยคือบ่ดอกซ้ำกำปั้นเนี่ยเนาะบาน ไปเบิ่งทางพุ่นค่ะพี่น้องจ้าไป นี่อีกดอกนึงนี่นี่ นี่จ้าพี่น้องจ้าดอกนึง พุ่นอีกดอกนึง อยู่ข้างในพุ่น มาสิเข้าไปได้ละบัดนี้ สิให้เมไปจั่งใดล่ะบัดนี้ มึงมึงเราต้องไปส่องหาอีกค่ะพี่น้องค่ะ เออ แต่กะดอกบานใหญ่แหม มีก้อนพี่น้อง โอ้ย ดอกแรกดอกแรกของปีค่ะพี่น้อง ดอกส่ำนี้พอเอาอยู่พี่น้องแต่ว่าดอกหัวนี่คือสิจั่งใดน้อ กล้าเอามานำบ่น้อพี่น้องจ้าพี่น่ะ สวยสวยสวยพี่ดอกนึง พี่พี่น้อง เฮ็ดบ้านผู้ดำเนินช่องกำลังเกิดเด้อบ้านเด้อ วับ อุ้ยเห็นอีกแล้วนั่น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  อยู่ในหลืบอยู่ในหลืบ พี่น้องคะนั่น เห็นบ่นั่นหัวปลาลอดน่ะ เอาดีบ่พี่น้อง หึ เอาก่อนเนาะ จั่งจ่งไว้ดอกอัน แบบแปะอันหกหกเนาะพี่น้องเนาะ เออ ดอกนั้นก็บ่เอา เอาสามดอกนี้ก่อน เอาดอกนี้นำ เพราะว่าเพิ่นตั้งโปโลอยู่นะพี่น้อง ก็ดอกบ่ใหญ่แหม นี่ก็ดอกน้อยเฮ็ดจั่งใดดี เอาก่อนล่ะ เพราะว่ามันตั้งใกล้แรงนะพี่น้องจ๋า นี่ อ่ะ ดอกนี้ก็เอานำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเห็นบ่เสื้อเพิ่นกำลังแตกพี่น้อง ว้าว นี่ล่ะพี่น้อง นี่ เฮ็ดแนวใดพี่น้อง จึงสิไปเอาได้ เบิ่งติล่ะน้ำ ลอดไปจั่งใดลอดก็ลอดบ่ได้ ดอกนี้ก็ขี้เหื้อ นี่นี่ดอกนี้ก็ขี้เหื้อ คาอยู่นี่พี่น้องค่ะ เออ เอาจ่งไว้มื้ออื่นบ่มันสิยังคนบ่น้อคนสิมาเบิ่งบ่บุล่ะพี่น้องจ๋า อืม ก็คิดว่าสิจ่งไว้จักสองสามดอกเด้อพี่น้อง อู้พุ่นพุ่นข้างในก็มีดอกน้อยอยู่พุ่นพี่น้อง พุ่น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  พุ่นพุ่นพุ่น กล้องอาจบ่เห็นนะพี่น้องตาคนเห็นอยู่ จั่งใดจั่งสิได้ดอกนี้นะตั้งกดโจดอยู่นี่พี่น้องจ๋า ลองเบิ่งก่อนดอกอันนี้อีกดอกหนึ่ง โอ้ยพุ่นเป็นสองดอก พุ่นอีกสามดอก สี่ห้าพุ่นตัวนี้พี่น้อง หมดมาเลยแล้วพี่น้อง นี่ นี่นี่ใกล้ๆเอาดอกหนึ่ง อืมสั่นเลยนะพี่น้อง คานเอา นี่ น้องจ๋า เอาเอาเอาไว้ประมาณสี่ห้าดอกพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเรามาเบิ่ง หม้องนี้ พอได้หลายดอกอยู่พี่น้องโอ้ยคันดอกใหญ่ก็สิ แกงหน่อยหนึ่งอิ่มพู้นแหละเว้ย เอาเอาไปเบิ่งหม้องใหม่ต่อพี่น้องจ๋าพู้นน่ะ เขาเดินเบิดบ่ได้ใส่หยังมานี่